สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรง ที่เรา ต้องนำมา เป็นตัวสังเกตว่า แบบไหนจะเป็นยุคปลาย ก็คือ อันดับแรก ต้องดูเส้นบังคับพิมพ์ อันดับที่สอง ดูการนั่งนะครับพระยุคปลาย การนั่งเราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา เห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคมนะครับ อันดับที่สามดูตรงฐานสิงห์นะฮะ ฐานสิงห์ของพระยุคปลายจะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือดูตรง ฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียง กว่าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงกลางฐาน จะมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ องค์นี้ดูด้วยตา จากภาพที่เห็น เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ พื้นผิวมีสูงมีต่ำ เส้นซุ้มมีการเซตตัว มีปูนงอกขึ้นมาตามซอกแขนตามใต้ฐานต่างๆ มวลสารก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ มีทั้ง หินสีต่างๆ มีทั้งจุดดำ จุดแดง ถือว่าเป็นพระที่มีความ งดงามมวลสารจัดจ้าน ส่วนด้านหลังเป็นหลังกระดานนะครับ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีเว้ามีโค้งเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากการเซตตัวขององค์พระ เกิดจากความเก่านะครับ มีรอยแตก มีเส้นรักฝังติดอยู่ ถือว่าเป็นพระที่ ดูง่าย ด้านข้างนะครับ เราจะเห็น ร่องรอยของการสไลด์ของก้อนมวลสาร บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ ตัดขอบด้วยมือนะครับ ด้านในองค์พระก็งดงามนะฮะ หน้าอกสูง ลำคอสูง พระเกศ แกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับ ฐานสิงห์เห็นชัดเจน ฐานล่างสุดเราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจน มองรูปทางขวามือของท่านจะเห็นว่า พื้นผิวมีปูนงอกขึ้นมานะครับ ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มด้านหน้านะครับ เป็นภาพที่บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีความ งดงามคลาสสิก เส้นสายสมบูรณ์ มวลสารจัดจ้าน ด้านหลังก็เป็นหลังที่ดูง่ายนะครับ มีเอกลักษณ์ของพระวัดระฆังชัดเจนก็คือ มีการลงรักไว้นะครับ พระที่มีการลงรักไว้ถือว่าเป็น เอกลักษณ์ของวัดระฆัง มีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ เราจะเห็นร่องรอยของเหล็ก ที่เป็นสีขาวนะฮะ เป็นเหล็กไหลเงินยวง เห็นร่องรอยของลักเก่า เห็นจุดดำจุดแดงในเนื้อนะฮะ บริเวณรอบๆพระพักตร์ก็เห็นพื้นผิวที่มีรอยแตก แล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ แล้วก็มีมวลสาร พระเกศ ยาวไปแล้วก็พาดซุ้ม ออกไป เส้นซุ้มก็มีการเซตตัว มีมวลสารต่างๆ ปรากฏให้เราเห็น นะครับ หน้าอกก็งดงามนะฮะ มวลสารจัดจ้าน ก้อนนี้เป็นก้อนของมวลสารนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ ซอกแขนค่อนข้างจะลึก มีร่องรอยของปูนงอกขึ้นมา รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวานะครับ ภาพนี้เป็นภาพของวงแขนและก็ตรงหน้าท้องนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่า ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร มีมวลสารประเภทเหล็กไหล เหล็กดินสีเขียวนะฮะ แล้วก็พวก มวลสารสีขาว ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวานะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของรูปร่างพระบาทซ้าย เห็นเป็นสีดำๆ เป็นพวกเศษลักเศษถ่านนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์นะฮะ อันนี้เป็น หิน น่าจะเป็นหินอุกกาบาตนะครับ พระองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะฮะ ก็ถือว่า เป็นพระที่มีส่วนผสม ของเหล็กไหลเหล็กน้ำพีนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ เราเห็นมวลสารเป็นดินสีเขียว ดินสีม่วง จุดสีดำของเศษฐานเศษลัก จุดสีขาวของผงวิเศษผงพุทธคุณนะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็ก้อนมวลสารนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานฝั่งขวานะฮะ มวลสาร ที่เราเห็นก็หลายแบบหลายอย่างนะครับ บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นมวลสารนะฮะ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ขวา พื้นผิวก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะฮะ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงบริเวณนอกเส้นซุ้ม ซึ่งมีมวลสารต่างๆปรากฏให้เราเห็น สีม่วง สีเขียว สีดำของหินนะครับ จุดสีขาว ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ซ้าย รักแร้ของฝั่งซ้ายนี่จะสูงกว่ารักแร้ฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็นเม็ดเหล็ก ตรงนี้เป็นพวกมวลสาร ที่ปรากฏให้เราเห็นในเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ เราเห็นร่องรอยของเส้นลักเก่า ที่ติดอยู่นะครับ ส่วนมวลสารก็ มีหลายแบบนะฮะ มีทั้งดินสีแดง มีทั้งเศษว่านเศษลัก มีทั้งเหล็กไหลนะครับ ภาพนี้แสดงเห็นถึงปูนที่งอกขึ้นมานะครับ แล้วก็เส้นลักที่ ฝังติดอยู่ นอกนั้นก็เป็นมวลสาร บริเวณนี้เป็นด้านล่างนะครับ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระชัดเจน ภาพนี้ก็บ่งบอกถึงความเก่า บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ ถัดลงไปก็เป็นหน้าอกนะฮะ เราจะเห็น มวลสารชนิดต่างๆที่ปรากฏอยู่ในองค์พระ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ บริเวณพื้นที่ส่วนที่ลาดเอียงเช่น ซี่โครง ร่องแขน นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น เราศึกษาพระสมเด็จต้องศึกษาในเรื่องของความเก่า ศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ศึกษาในเรื่องของธรรมชาติของเนื้อปูนเปลือกหอย ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพตลอดเวลานะครับ ฐานสิงห์ก็มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ มวลสารค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ เป็นพระสมเด็จที่สร้างในวาระพิเศษ มีทั้งเหล็กไหล มีทั้งพวกดินสีเขียว สีฟ้า สีม่วง นะครับ ส่วนทองคำยังไม่เจอนะฮะ อาจจะ อยู่ในเนื้อพระ ความเก่าและความเป็นธรรมชาติ เป็นจุดที่เราต้องมา สังเกต วิเคราะห์ดู ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง แล้วก็หยดน้ำยาเช็คไดยูแคนไซต์ กันนะครับ ตอนนี้เรา มาดูด้านหลังกันครับ จะเห็นว่ามีรอยแตกมีเส้นลักฝังติดอยู่นะครับ มวลสารต่างๆก็ปรากฏให้เราเห็น อันนี้เป็นดินสีม่วงนะฮะ อันนี้เป็นเหล็ก เส้นลัก ซึ่งเกิดจากลักเก่าที่หลุดออกไป แล้วก็ เส้นลักก็ฝังติดอยู่ตามรอยแตก จุดจุดดำจุดแดงก็ปรากฏให้เราเห็น อยู่ในเนื้อพระนะครับ มีความเป็นธรรมชาติชัดเจน มีความเก่าชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นผลึกของแคนไซต์นะครับ รอยแตกซึ่งเป็นธรรมชาติของเนื้อปูนเปลือกหอย พระสมเด็จถ้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับรอยย่น ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ตำแหน่งนี้เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะครับ มวลสารต่างๆก็เห็นชัดเจนในตำแหน่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หินมงคลสีขาว นะฮะ หินสีเขียว พวกเศษว่านเศษถ่าน ดินกำแพง จุดดำจุดแดงนะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการพิสูจน์ ตามหลักวิทยาศาสตร์ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมหลักในการสร้างเป็นปูนเปลือกหอย แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปเมื่อกี้ ก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมา แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระอายุไม่ถึง พระที่ทำด้วยปูนปลาสเตอร์ พระที่ทำด้วย เรซิน น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนผิวพระนะครับ จะกระจายหายไป องค์นี้โชคดีนะฮะที่เห็นเฟิร์แคนไซต์ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค เป็นพระที่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก เดี๋ยวเราต้องมาดูตรงน้ำยาที่หยดลงไปเมื่อตะกี้นะครับว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าน้ำยาที่หยดลงไป ก็เกาะเป็นเม็ดบนผิวพระนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ด โตๆ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณ ที่เรียกพระสมเด็จว่า พระปูนปั้นก็คือพระที่ทำด้วย ปูนเปลือกหอยนะครับ หลังจาก ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออก ไปแล้วนะครับเราก็มาดูด้านหน้ากันต่อ มาดูความงดงาม มาดูมวลสารต่างๆมาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ตรงนี้ถือว่ามีมวลสารจัดจ้านนะครับ เป็นพระสมเด็จที่สร้างในวาระพิเศษ เป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมของเหล็กไหลเหล็กน้ำพี้นะครับ บ่งบอกถึง พระพุทธคุณในเรื่องของ การป้องกันอาวุธแล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัย พระสมเด็จ ทุกองค์นะครับจะมีพระพุทธคุณที่โดดเด่นนะครับ มีทั้งเรื่องของเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย อำนาจบารมีนะครับ ถ้าคนที่ ใช้บูชาพระสมเด็จ เป็นคนที่ มีศีลมีธรรมนะครับ ก็จะ ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สมประสงค์ในทุกๆด้านนะครับ อันนี้เป็นพวกเหล็กนะฮะเหล็กไหลเงินยวง เป็นพระที่มีความงดงามมากนะองค์นี้นะครับมวลสารก็โอเค เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายจำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เส้นสายสมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มีแหว่ง สามารถเอาขึ้นคอได้โดยไม่อายใครนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ